สวัสดีค่ะ พบกันกับพึ่งเหมือนเดิมนะคะค่ะสำหรับวันนี้พึ่งจะมารีวิวนะคะ จะมารีวิว ไฟเบอร์มะขามค่ะเพื่อนๆ <laughs> ลมแรงมากนะ ณ เวลานี้ก็เป็นเวลาที่เที่ยงนะคะเพื่อนๆ พึ่งอยากจะบอกว่าไฟเบอร์มะขามเนี่ยพึ่งจะไปดื่มก่อนนอนนะ แต่ก่อนอื่นพึ่งอยากจะบอกว่าไฟเบอร์มะขามซองนี้นะคะทุกคนหาซื้อในเซเว่นนะ และที่สำคัญราคามัน สามสิบเก้า บาทเองนะคะทุกคนนะ ราคา สามสิบเก้า บาทก็ยังหยิบได้อยู่เนาะ ไฟเบอร์มะขามนี่เขาจะมีสองแบบด้วยกันก็คือไฟเบอร์มะขามแบบเพียวๆ และก็ไฟเบอร์มะขามผสมมะนาวนะคะทุกคนนะ และไฟเบอร์มะขามตัวนี้เขาให้ใยอาหารสูงถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน มิลลิกรัมเลยทีเดียวนะ และส่วนประกอบสำคัญนะ ส่วนผสมสำคัญของเขามีทั้งหมด สิบหก ชนิดด้วยกันนะ แต่พึ่งก็อาจจะพูดไม่ครบนะ เพราะว่าตัวหนังสือเขาเล็กมากค่ะเพื่อนๆ เขาเล็กจริงๆ เล็กจนแบบว่าใช้สายตาเพ่งเล็งสแกนก็แล้วก็อ่านออกเป็นบางชนิดนะคะ ชนิดแรกเลยซองนี้แน่นอนค่ะ ก็คือผงมะขามนะคะทุกคน และต่อมาก็จะเป็นผงสาหร่าย แล้วก็ผงผักโขม แล้วก็ผงเก๊กฮวย แล้วก็สารสกัดจากเห็ดหลินจือค่ะทุกคน แล้วก็อีกหลายชนิดที่เพิ่งอ่านไม่ออกนะคะ มีทั้งหมด สิบหก ชนิดด้วยกันนะคะทุกคน และเพิ่งก็ได้ถาม คนข้างในเซเว่นว่าผงมะขามนี่เป็นยังไง เขาก็บอกว่าหมดเกลี้ยง หมดเกลี้ยงเลย แล้วเพิ่งก็ถามคนที่เขาดื่มมาแล้วว่ามันเป็นยังไง เขาบอกว่า อืม ปวดบิดมากนะคะ เขาบอกปวดบิดมากนะ แต่พึ่งเองก็อยากจะรู้ว่ามันจะปวดบิดไหม หรือมันจะเป็นเฉพาะเอ่อแต่ละบุคคลนะ และที่สำคัญเลยก็อยากจะรู้ว่ามันเอาหมดเกลี้ยงจริงไหมนะคะทุกคนนะ ค่ะ ไฟเบอร์มะขามซองนี้เพิ่งจะชงดื่มก่อนนอนนะ สำหรับคืนนี้ ตอนนี้เป็นตอนเที่ยง เดี๋ยวอีกครึ่งวันนะคะ จนถึงสามทุ่มสี่ทุ่มเพิ่งจะเข้านอน เดี๋ยวเพิ่งจะชงดื่มให้เพื่อนๆดูค่ะ โอเคนะ ค่ะ และนี่ก็มืดแล้ว และก็ค่ำแล้ว แล้วก็สี่ทุ่มแล้วกับเพื่อนๆ พึ่งก็จะเริ่มชงไฟเบอร์มะขามกินแล้วนะเพื่อนๆนะ โอเคค่ะ เข้าเรื่องเลย ก่อนอื่นพึ่งก็จะฉีกซองมันก่อนนะ แหม ลืมเอากรรไกรมานะคะทุกคนนะ ทีนี้ อืม กลิ่นมะขามออกมาเลยทีเดียว อ่า ทีนี้พึ่งก็จะเทใส่แก้วเลยแล้วกันนะ <laughs> ประมาณนี้นะ ไม่ได้เอากรรไกรมาตัด อ่า พูดถึงเรื่องน้ำชงนะ จะเป็นน้ำอุณหภูมิปกติก็ได้ หรือจะน้ำเย็นก็ได้ พึ่งขอเป็นน้ำ เอ่อ ปกติแล้วกัน แล้วก็เท เพื่อความสมจริงนะคะ เพิ่งๆต้องใช้บรรยากาศที่มืดๆอย่างนี้ให้เพื่อนๆได้รู้ว่า เออ เพิ่งดื่มก่อนนอนนะ คนให้เข้ากันก่อน น่าจะได้แล้วล่ะ ตอนนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มกว่านะ โอเค เพิ่งดื่มไฟเบอร์มะขามเสร็จแล้ว เพิ่งก็จะเข้านอนเลย แล้วทีเนี้ยก็จะเช็คดูว่าอาการปวดท้องบิดมีมาไหม และมันจะเริ่มกระตุ้นการขับถ่ายเมื่อไหร่นะ โอเค ดื่มเลยแล้วกัน รสชาติของไฟเบอร์มะขามนะ ก็ไปทางเปรี้ยว มีความหวานปนมาด้วย ก็มะขามอะนะ รสชาติก็จะแบบ ก็ได้อะ ก็ได้อะ แต่ก็ไม่ได้ติดใจซะเวอร์นะ มันก็ได้อะ เออ โอเค ดื่มเลยแล้วกันอืม ขึ้นชื่อว่าอะไรที่มันเป็นไฟเบอร์ ไฟเบอร์เนี่ย ก็จะมีความดื่มง่ายปนฝืดๆหนืดๆนิดนึง เฮ้ย ใกล้ละ ใกล้ละ โอเคค่ะ อือหือ โอเค หมดแล้วค่ะ ทีนี้พึ่งก็จะไปเข้านอนเลยแล้วกัน เอ่อ อาการเป็นยังไง เดี๋ยวบอกอีกทีนะคะเพื่อนๆ นะ ไปนอนกันนะมาค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวพึ่งจะสรุปให้เพื่อนๆฟังนะคะว่าการดื่มไฟเบอร์มะขามเพื่อให้เราเนี่ยแบบว่าถ่ายออกหมดไส้หมดพุงเนี่ยมันเป็นยังไง และอาการมันปวดบิดไหมนะ โอเคพูดเลยเอาง่ายๆไฟเบอร์มะขามเพิ่งเริ่มชงดื่มคือตอนสี่ทุ่ม และจากนั้นเพิ่งก็เข้านอนนะ และช่วงประมาณตีหนึ่งเนี่ยมันก็มีความรู้สึกว่ากระตุ้นและให้ปวดบิดนิดหน่อยนะ จากนั้นไปกระตุ้นแบบรุนแรงอีกทีเลย ให้เพิ่งปวดบิดเนี่ยชัดเจนเลยก็คือตอนตีห้านะคะทุกคน ตีห้านี่นอนต่อไม่ได้แล้ว พึ่งก็เลยเข้าห้องน้ำนะ นั่นคือตอนตีห้ากว่าๆนะคะทุกคน จากนั้นนะคะทุกคนจนมาถึงช่วงที่เพิ่งตื่น เพิ่งตื่นเพราะว่าระบบเอ่อมันเริ่มจะปวดบิดอีกแล้วนะคะทุกคน เอาง่ายๆก็คือการดื่มไฟเบอร์มะขามนี่รู้สึกว่าจะปวดบิดอย่างน้อยสามครั้งนะคะสำหรับพึ่งนะ ปวดบิดสามครั้ง และในการปวดบิดแต่ละครั้งนี่แรงสุดคือตอนตีห้านะ ส่วนตอนตีหนึ่งก็คือเบาๆ ตีห้านี่แรงมาก ส่วนช่วงแปดโมงที่เพิ่งตื่นนะมันก็ปานกลางนะ และ เท่าที่เพิ่งฟังมานะคะไฟเบอร์มะขามนี่เขาสายโหดนะคะทุกคนใครที่ธาตุเบานี่ไม่ต้องเลยเขาว่างั้นนะสำหรับผึ้งนี่ก็จะหนักอยู่เหมือนกันถามว่าโหดมากไหม โหดค่ะโหดโหดจริงปวดแบบโอ้ยทำไมฉันต้องมาเจออะไรแบบนี้อีกนะคะทุกคนโหดพอกันกับเออฟิตนี่เลยค่ะเพื่อนๆนะและผึ้งอยากจะบอกว่าหมดไส้หมดพุงไหมสำหรับผึ้งแล้วไม่หมดไส้หมดพุงนะมันยังมีแบบว่าตอดนิดตอดหน่อยนะคะเพื่อนๆนะก็คือ ช่วงตีห้านี่ก็เยอะหน่อยช่วงแปดโมงก็ปานกลางช่วงเก้าโมงก็ติดติดติดอยู่เงี้ยคือเข้าห้องน้ำแบบ กระปริกระปรอยอ่ะเพื่อนๆนะเอาง่ายๆสรุปแล้วไฟเบอร์มะขามก็ไม่ได้แตกต่างจากไฟเบอร์ทั่วไปก็คือมีการปวดบิดนะคะทุกคนและถ้าเกิดว่าเพื่อนคนไหนอยากจะ ลองหาซื้อมาดื่มดูสักครั้งก็ลองได้และถ้าเกิดว่ากลัวอาการปวดบิดเพื่อนๆนะผึ้งแนะนำเลยผึ้งเคยบอกสูตรนี้ไปแล้วก็คือบีบมะนาวตามลงไปเลยค่ะครึ่งลูกถึงหนึ่งลูกนะอาการปวดบิดเนี่ยมันจะหายไปนะคะทุกคนนะและนี่ก็เป็นการรีวิวไฟเบอร์มะขามนะคะทุกคนและไฟเบอร์มะขามเนี่ยเขาก็มีหลายสูตรนะมีทั้งหมดสามสูตรก็คือไฟเบอร์มะขามไฟเบอร์มะนาวแล้วก็ไฟเบอร์สับปะรดนะคะทุกคนเพื่อนๆก็ลองเลือกเอานะผึ้งเองก็ทำการรีวิวให้เรียบร้อยแล้วว่ามันก็ยังปวดบิดอยู่นะคะทุกคนนะถามว่าหมดไส้หมดพุงไหมน่าจะขึ้นอยู่แต่ละบุคคลมากกว่าว่าในมื้อเย็นนั้นกินอะไรเข้าไปมากน้อยแค่ไหนนะสำหรับผึ้งแล้วมันก็ยังไม่หมดไส้หมดพุงสักทีเดียวนะคะทุกคนนะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ มาแบ่งปันการดื่มไฟเบอร์มะขามว่าอาการเป็นยังไงหมดไส้หมดพุงไหมไว้ประมาณนี้นะแล้วยังไงก็ค่อยเจอกันกับผึ้งในคลิปต่อไปนะคะว่าผึ้งเนี่ยจะเอ่อหาอะไรมาฝากเพื่อนๆนะโอเคค่ะแล้วเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ